หลังจากที่พบครอบครัวนกเงือกกำลังทำรังเลี้ยงลูกอยู่ในพื้นที่ป่าบ้านทีเนะตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นายกฤษยามคงสตรีผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ก็บอกว่าร่วมกับฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆเดินทางเข้าไปในพื้นที่บ้านทีเนะ ตรวจพบโพรงรังนกเงือกอยู่บริเวณป่าเชิงเขาใกล้หมู่บ้านค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่นกเงือกกำลังเลี้ยงลูกอยู่ในโพรงรัง คณะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์เรื่องการอนุรักษ์นกเงือกให้กับชาวบ้านซึ่งนกเงือกเป็นสัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์รวมทั้งมีการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับนิเวศวิทยาของนกเงือกให้กับชุมชนรับทราบขอความร่วมมือชุมชนไม่ไล่ล่าไม่ตัดไม้และบุกรุกพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของนกเงือก ก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดีมีคำยืนยันว่าจะไม่ล่าไม่ตัดต้นไม้บริเวณที่นกเงือกทำรังอยู่เด็ดขาด การพบนกเงือกทำรังในพื้นที่ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์และมีความปลอดภัยเพียงพอนกจึงได้ตัดสินใจเข้ามาทำรังเนื่องจากว่ามีอาหารมากพอสำหรับการเลี้ยงลูกให้เติบโตค่ะ